เอาละครับก่อนอื่นเลยก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Last Island ทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟมาตรฐานครับผม แล้วตอนนี้พวกผมก็อยู่กันใน trade zone นะ วันนี้ผมมากับ น้องนนท์นะครับ 2,000 แล้วก็ น้องสนนะครับผม วันนี้มาลง3คนนะ ตอนนี้พวกผมก็รวบรวมอะไหล่นะครับเพื่อที่จะมาแลกปืนที่ trade zone นะครับแต่ก็มีปัญหาอยู่ที่ว่า ใน trade zone นะครับมีคนอยู่2คนนะ <laughs> เขาพยายามป่วนอยู่ พวกผมจะย่อยของก็ไม่ได้นะครับ ก็เลยอย่างที่เห็นเลยนี่ ผมก็เอาหน้ากากจากน้องมานะครับขอหน้ากากน้องมา แล้วก็พยายามจะล่อให้เขาไปทางอื่นเพื่อที่พวกผมจะได้ย่อยของได้นะครับ นี่ครับพวกผมก็พยายามย่อยกันไปทีละอัน2อันนะ แล้วก็ดูเขาด้วยนะ นี่ครับพอเขาเห็นผมย่อยเขาก็วิ่งมานะ พยายามจะมาขโมยของย่อยพวกผมนะ ขาดอีกแค่50ครับผมเดี๋ยวก็ครบละน่าจะได้แลกแหละ เอาละครับหลังจากผ่านกันย่อยทีละอัน2อันนะครับผมก็ความพยายามของพวกผมสำเร็จแล้วฮะก็มีอะไรครบ450แล้วนะกับน้องอีก10นะ แล้วเดี๋ยวจะไปแลกกลมือกันนะครับผม เขาพยายามป่วนนะก็เลยทำให้พวกผมย่อยของไม่ได้ก็เลยให้น้องนนท์นะครับไป ฟาร์มที่ถนนนะ ก็ได้อะไรมาด้วยนะ นี่ได้แล้วกลมือ เดี๋ยวต่อไปพวกผมจะไปขึ้นบ้านนะครับมีเวลา15นาทีนะครับในการขึ้นบ้าน ไปแล้วต้องรีบออกจาก trade zone แล้ว ก็เดี๋ยวมีคนมาอีกเยอะนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องรีบออกก่อนละ พวกผมไม่ได้ไปสร้างที่ไหนไกลนะครับก็มาสร้างข้างๆ trade zone นี่แหละครับตรงเขา trade zone นะ ก็เดี๋ยวจะสร้างเป็นบ้าน 3x3 นะครับ เริ่มสร้างกันเลย โอเคครับ บ้านก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ขาดอะไรในการที่จะเอามาทำโต๊ะเรียนแล้วก็ในการเรียนปืนนะครับผม ก็เดี๋ยว จะคราฟกระสุนแล้วก็ออกไปวิ่งหาอะไรกันนะครับ แต่มีแค่ปืนพกนะ มีคนอยู่ข้างหลังนะผมกำลังวิ่งผ่านบ้านผมไปเลย หันหลังไปเจอพอดีนะครับ เขากำลังจะวิ่งไป trade zone นะ ไปเดิน โอ้โห เขา5เข้า10เองนะครับ น่าจะเกาะกระดูกนะ โดนไหมเนี่ย โอ้ยไม่โดน โอ้ไม่โดน เฮ้ย จะเข้า trade zone แล้ว ไม่ทันแน่เลยว่ะ เรียบร้อยฮะ เข้า trade zone เรียบร้อยแล้ว ไม่ทันนะฮะ <laughs> เหลือเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห เหลืออีกหน่อยเดียวครับ น่าเสียดายมากเลย น่าจะของเยอะนะตัวนี้
Nice.
เดี๋ยวไปกันดีกว่าครับ เสียเวลา วิ่งมาเจอบ้านไม้หน้า trade zone นะครับ ก็เลย ลองแทะกันดูนะ เผื่อจะได้ของสักนิดสักหน่อยนะ โอเคฮะ แตกเรียบร้อยครับผม นั่งแทะประมาณชั่วโมงครึ่ง หยอกๆ <laughs> ก็เดี๋ยวรับระเบิดกันนะครับ น้องมีระเบิดถังอยู่แล้ว2ลูกนะ ก็เดี๋ยวจะแปะประตูเข้าไปเลย
But you know, you know, you know, I'm on a mission. Yeah, I know, I know, I know, you love the attention. But I don't, I don't, I don't do second guessing, yeah. You gotta work to call me your own. Ain't no doubt about it. Don't call me up when you feel alone, 'cause I can do without it, yeah. Tell me what's the move? I can't do this anymore. Need something new, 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 new. Show me that you want me to. Oh, I'm starting to get bored, so in motion. I need more, not your ordinary girl, no.
มีค้อนด้วยนะครับ ตอนแรกว่าจะกลับบ้านไปเอาค้อนกันนะ มาแทะเอาบิวนะ เผื่อจะได้อะไรกลับบ้านมั่ง ตอนนี้ก็ไม่ต้องกลับแล้ว มีคนเอาค้อนมาเสิร์ฟให้กับมือครับผม
Say goodbye. It's alright. I'll be just fine. So tell me what's the move? I can't do this anymore. Need something new, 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 new. Show me that you want me to. Oh, I'm starting to get bored. So in motion, I need more. Tell me what's the move? I can't do this anymore. Need something new, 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 new. Show me that you want me to. Oh, I'm starting to get bored. So in motion, I need more. I'm not your ordinary girl, ordinary girl, ordinary girl. No, I'm not your ordinary girl, ordinary girl, ordinary girl. No.
ก็ได้อะไรมาถึง 262 เลยนะครับ ในมาตรฐานนี้ต้นเกมนี่ถือว่าเยอะมากเลยนะ 200 เนี่ย เพราะว่าฟันถังมันก็ได้แค่ถังละ2เองนะ ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการที่เรามานั่งแท้ผม อันนี้ก็เป็นบ้านอีกหลังนึงนะครับ น้องๆผมโดนขังไว้ในบ้านนะ ก็เลยต้องมาช่วยนะครับผม ตอนนี้ก็ รอดิฟฮะ รอเขาลื้อนะ เผื่อเขาจะลื้อมานะ เรียบร้อยฮะ เอ้ย ลื้อพอดีฮะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม นี่ เกิดมาอีก เอาติดน้อง เอ้ย อ๋อ เรียบร้อยฮะ โดนลูกซองแตกไป พังเตียงก่อนเลยฮะ โอ้โห นึกว่าของจะเยอะนะ ไม่ค่อยมีอะไรเลยครับผม ของนิดเดียวนะ เจอคนอีกแล้วครับ ข้างหน้าครับผม ทางซ้าย มันจะวิ่งอีกแล้ววะ 1 เม็ด โอ้ เข้า5เข้า4นะ เฮ้ย โดน2เม็ดเองเหรอ โอ้โห ไกลนะเพื่อนๆ จะวิ่งเข้าเทรดอีกแล้ววะ ตัวเดิมเลยนี่หว่า ตัวเดิม ที่ผมยิงก่อนหน้านี้เลย โดน โดน โดนหัว เฮ้ย โดนอีก โดนอีก เจ็บแล้วน่ะ น้องผมยิงโดนด้วยนะ โอ้โหไกลว่ะ โดนอีกโดนหัว อ๋อโดนอีก เจ็บหนักมากเลยนะ ตายดิเฮ้ยโอ้โหไม่ตายแล้วทีครับผม อ๋อวิ่งเข้าเทรดอีกแล้ว เรียบร้อยน่าเสียดาย ผมใช้เวลานั่งดักเขานานมากเลยนะเขาไม่ออกมาที แต่ตอนนี้เขากำลังออกครับผม ย่องไป อยู่ข้างหน้าครับ ไหนวะ ไม่เจอแล้ววะหายอ่ะเฮ้ยนี่เฮ้ยคนมือนี่วะ เจ็บ โอ้เรียบร้อยครับผมแตก ไม่นะ น้องจะยิงได้ปะเนี่ย โอ้ไม่มีเซต ไม่มีปืนเล่นด้วยฮะ นี่ครับตอนนี้โจรกำลังล้อมผู้ร้ายไว้หมดแล้วนะครับผมตัวเปล่านะ ไม่มีปืนไม่มีอาวุธใช้นะ ยังไงเอาแล้วเรียบร้อย แตกครับน้องผมอะ เฮ้ยว่าไงปืนพก <laughs> ทิ้งปืนมาทิ้งปืนมา เอาซองมา เออเอา เอ้ยอุ้ยโดนเพื่อนเรียบร้อย <laughs> เอาชุบ เรียบร้อยอีกเอาชุบอีก เรียบร้อยมีอีกไหมชุบสามมีอีกไหมเพื่อนมา เออ เรียบร้อยฮะได้กลมือมาอีกกระบอกหนึ่งนะเฮ้ยมีโต๊ะเรียนด้วยว่ะอุ้ยอะไร200กว่า ใส่กระดูกเต็มฮะ กลับแล้ว รวยเลยฮะทีนี้รวยเลย ยิงตัวนี้ได้รวยเลยฮะคุ้มค่ากับการรอคอยมากเลยครับ โต๊ะเรียนก็ไม่ต้องทำนะได้อะไรมาอีก200นะครับน่าจะเรียนกลเบาได้แล้วแหละ เราน่าจะเรียนกลเบาเอาไว้ เล่นได้ละ โอ้ยมาไหนวะน่ะ วิ่งซะแล้วมาดิเพื่อนกลับมานี่3.8อุ้ยเจ็บเจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะ กระสุนก็น้อยฮะไม่ค่อยจะมีกระสุน โอ้โห อย่างนี้ต้องตามครับผม เฮ้ยเข้าหัวว่ะ โอ้โหยิงแม็กโดนแม็กแล้ว แม็กละ2 นัด โอเค
We came a long way, but we ain't slowing down. We got a strong pace. No, we ain't
จะตายไหมวะเนี่ย เฮ้ยมันจะเข้าบ้าน โอ้ยไอ้โอ้โหไอ้เหี้ยเข้าบ้านไปแล้ว จบแล้วฮะ เอาโผล่อีกเหรอ เอื้อ ลูกซองฮะ เรียบร้อย <laughs> แตกไม่ใช่มันนะเราเนี่ยแตก เดี๋ยวให้น้องชุบฮะ ไอ้นี่เหลี่ยมว่ะ แต่มันก็โดนเราไปเยอะเหมือนกันนี่ออกมาแล้ว โอ้ยปิดประตูทันว่ะ แต่มันก็โดนเราไปเยอะเหมือนกันนะไอ้นี่ก็เจ็บสาหัสเหมือนกันกับเราอะ จากเทโซนนะคนมือไม่มีอะ <laughs> เดี๋ยวไปดีกว่าครับมันเล่นในบ้านว่ะทุกคน เราไม่น่าจะได้อะไรจากมันนะอยู่ก็เสียเวลานะ เปลืองกระสุนด้วย มาครับห้องเขียวห้องเขียวนิวเคลียร์นะ ได้อะไรมาดูกัน อ๋อหน้าไม้ เฮ้ยคนมือว่ะเอาว่ะ หัวกระดูก สวยสวยสวย ลาปากแล้วครับเจอผีติดบั๊ก <laughs> ไอตัวนี้ถือว่าได้ของเยอะนะครับได้คอมโพเนนต์เยอะนะก็ตีๆไป ระวังด้วยนะตีเสร็จมันจะระเบิดนะทุกคน โอ้ย ของโคตรกาก เกลือจัด เดี๋ยวลองไปดูข้างล่างกันนะครับว่ามีอะไรมั่งนะ ไอ้อ้วนไม่มีว่ะไปผ่าน เดี๋ยวต่อไปเราจะไปห้องรหัสของนิวเคลียร์กันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับว่าห้องรหัสนิวเคลียร์อยู่ไหนนะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะ อันนี้เป็นวิธี save ยาอย่างหนึ่งนะครับ ก็ให้คนหนึ่งแทงนะครับ แล้วก็รอชุบเอานะ นี่นะเพื่อนๆเราเจอห้องรหัสแล้วนะ นี่อันนี้ก็เป็นห้องรหัสที่นิวเคลียร์นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ กี่ตัวเนี่ย5ตัวแล้วก็น้องผมก็มีนะครับรหัสมันจะเหมือนกันนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนคนอื่นมีนะครับก็ให้เพื่อนคนอื่นบอกรหัสได้นะ เดี๋ยวพวกผมก็จะทำการเดารหัสกันนะฮะพวกผมมีทั้งหมด9ตัวนะขาดอยู่ตัวหนึ่งนะครับก็จะทำการเดาไปเรื่อยนะครับ1ถึง9นะ0ถึง9ก็เป็น10ตัวนะ หลังจากผ่านการเดามาเป็นเวลา 10,824,500 ปีนะครับผมพวกผมก็เปิดได้ <laughs> เฮ้ยได้กึ่งว่ะ กึ่งอีกแล้วว่ะ สองดาวอุ้ยฟาร์มาส อุ้ย ดวงดีเนี่ย เราก็ได้ฟาร์มาสมานะครับ ต้นเกมเนี่ยฟาร์มาสยูซี่นี่ก็หายากเหมือนกันนะถือว่าเป็นของ rare เลยนะ ถือว่าเราดวงดีครับผม
Nice.
เฮ้ยคน แตกหนึ่งฮะอีกตัวหนึ่ง คุณไม่ตาย สวยละ ลูกซองด้วย อุ้ยโอ้โหเจ็บเจ็บฮะเจ็บฮะ ไม่ใช่แค่สองเนี่ย มีอีกเหรอ อุ้ยมีอีกเหรอ เจ็บไปอีกหนึ่งฮะอุ้ยเลือดน้อยว่ะ อุ้ย ชูเลย แตกไปดิ เอาชูอีก เอาเสร็จไปดิ เรียบร้อยฮะ หมดไป รวยฮะรวยแล้วฮะ ทำไงวะเนี่ยของก็เต็มโอ้โห เดี๋ยวเก็บของที่จำเป็นนะฮะเดี๋ยวกลับบ้านกันนะ รอน้องมาอีกคนหนึ่ง โหมันย่อยผ้าไว้ฮะผ้าเป็นร้อยเลย บ้านผมขาดผ้าอยู่พอดีเลยนะ ก็เดี๋ยวเอาของที่มันย่อยได้ก็ย่อยไปก่อนแล้วกันครับแล้วก็ พยายามเก็บของกลับบ้านให้ได้มากที่สุดนะ ตอนนี้พวกผมก็มาฟาร์มกันที่โซน airport บ้างแล้วนะครับผม ว่าโซนบนรู้สึกเราจะไปแล้วก็อันนี้หมดแล้วนะ เฮ้ยคน มาดิลูกซองนะเว้ยมาดิ มาดิ มีปืนเหรอเฮ้ยปืนพกเรียบร้อย มีคนยิงอยู่ใน airport นะ ไม่ยิงแล้วอ่ะ เฮ้ย มันมีเสียงคนยิงข้างนอกว่ะ <coughs> โอเคข้างในเคลียร์ครับ ล่วงไปหนึ่งนะฝั่งเรา เดี๋ยวผมไปดูของกันดีกว่า ตรงนี้อยู่นานไม่ได้นะครับต้องเก็บของรีบออกเพราะว่าบอทมันยิงนะ บอทบั๊กอะไรก็ไม่รู้นะครับเป็นเพราะพวกที่มันใช้โปรนะครับโปรทะลุนะครับ โปรลบ map อะพอมันวิ่งเข้ามานะครับบอทมันก็ตกลงมาข้างล่างนะ แล้วทำให้โปรทำให้บอทเนี่ยมันยิงทะลุออกมาได้นะ เนี่ยครับเกมมันเสียก็ไอ้พวกนี้แหละเพราะไอ้พวกนี้แหละ ไอตัวที่มันอยู่ข้างนอกไปไหนวะ หายไปเลย เห็นมันยิงอยู่นะ ไปไหนวะ เนี่ยศพเนี้ยที่มันยิงแล้วมันก็หายไปไหนไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกึ่งโอ้โหจากไหนวะเนี่ย เรียบร้อยฮะโปรล็อกครับผม เปิดเต็มระบบแล้วฮะ โอ้ยิงสู้ไม่ได้นะเปิด God Mode นะครับผม โอ้โหมันเกินไปนะเพื่อน เรียบร้อยครับร่วง3ครับ เจอโปร เดี๋ยวกลับมาฟาร์มนิวเคลียร์เหมือนเดิมดีกว่าครับผม <laughs> ไปที่อื่นรู้สึกว่าจะไม่รุ่งว่ะโดนสกัดนะครับผม โดนสกัดดาวรุ่งจากโปร เจอเทพเจ้าอ่ะทุกคน นี่ SVA เนี่ยเกินไปนะเปิดล็อกเป้าเลย เขาไม่เล่นกันแล้วโปรทุกคนไม่สนุกหรอกจริง ยิงสู้ไม่ไหวก็หาเพื่อนเนี่ยเน้นจำนวนไม่มีใครเขาว่าหรอกเฮ้ยเรียบร้อยฮะน้องยิงได้คนหนึ่ง เอาแตก เฮ้ยเดี๋ยววะ ไม่ใช่ตัวนี้ฮะ เรียบร้อยรู้แล้วครับผม <laughs> ไอ้เหี้ยดวงจะซวยอะไรขนาดนี้วะนี่ไงดำดินเลยฮะ โอ้ยไปไหนไม่ได้แล้วครับผมเซิร์ฟนี้ก็ เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้แล้วกันเพื่อนๆนะพวกผมสู้ไม่ไหววะเจอมหาเทพนะครับ ก็ได้ฟาร์มาสมาก็จะขายบ้านแหละ โอ้โห นิวก็มี แอร์พอร์ตก็มีไปไหนไม่ได้ครับฟาร์มไม่ได้ ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย